สวัสดีครับ ศิษยานุศิษย์ของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ และสวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่อง Som A2M วันนี้หลวงตาบุญชื่น จาริกธุดงค์อยู่ใน เขตอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดเชียงราย ซึ่งอำเภอเมืองนี้มี ทั้งหมดนะครับ 16 ตำบล ก็ดูกันต่อไปว่าหลวงตาท่านจะเดินได้ ในพื้นที่กี่ตำบลนะครับ อย่างเมื่อวานนี้ตำบลท่าสุด แล้ววันนี้ มาเดินที่ตำบลริมกก เราชมกันต่อไปครับว่า ท่านจะเดินผ่านไปในตำบลใดบ้างนะครับ ตำบลริมกกนี้มีเดิมทีนะมีทั้งหมด11 หมู่บ้านนะครับ แต่เนื่องจากเปลี่ยนการปกครองเป็นเทศบาลตำบลไปส่วนหนึ่งนะครับก็ ต้องชมกันว่าท่านจะเดินไปในชุมชนหมู่ใดบ้างนะครับ วันนี้หลวงตาเข้าจำวัดนะครับ ที่วัดสักกวันตำบลริมกกอำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายนะครับ ที่บ้าน สันต้นเปานะครับ หมู่บ้านสันต้นเปา วันนี้หลวงตาบุญชื่นท่านเข้าวัด เกือบ 4:30 นนะ 4 โมงเย็นนะครับเกือบ 4:30 นวันนี้ไม่มีปัญหาเรื่องการจำวัดใดๆนะครับแต่ เนื่องด้วยวันนี้ ประชาชนเยอะมากเลยครับ ตลอดเส้นทางหลวงตาท่านก็จะแบบนี้จะเมตตาเจอหญิงท้องท่านก็จะต้องหยุด เนี่ยให้เจ้าหน้าที่ท่านจะดูแลนะคอยดูแลว่าเจ้าหน้าที่นำนมนำน้ำผึ้งอะไรมาให้หญิงมีครรภ์เนี่ย จะให้ในจำนวนเท่าใดเท่าใดเนี่ยท่านจะสั่ง ท่านเมตตามากเลยครับผู้ชรา หญิงมีครรภ์ เด็กผู้ป่วยอะไรเนี่ยท่านจะเมตตามากผู้พิการ หลวงตาท่านจะเดินโปรดญาติโยมนะก็เดินไปด้วย สภาพอากาศที่ร้อนแต่ว่าท่านก็ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดนะ ท่านจะไม่รีบร้อนมากแม้วันนี้จะเข้าจำวัดเกือบ 4:30 นท่านเข้าไปในบริเวณวัดท่านก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใส มีคนนำผ้าไตรมาถวายนี่ครับหลวงตาท่านจะจดไว้เลยนะ หลวงตาจะติ๊กไว้ว่า มีกี่ผืนกี่ผืนเนี่ยตอนเย็นท่านก็จะไป ถวายที่วัด ที่ท่านจำวัดนะครับ เฉพาะผ้าไตรเนี่ยท่านจะติ๊กไว้เลย ดูครับมีทั้งเด็กๆเนี่ยดูเลยครับน้องๆตัวเล็กๆมากับผู้ปกครอง ดูครับเป็นภาพที่น่าประทับใจมากครับ พี่น้องชาวเหนือ ในจังหวัดเชียงราย ทุกๆอำเภอครับที่อำเภอที่ท่านไม่ได้เดินผ่านเนี่ยก็จะ มารอกัน ตอนนี้หลวงตาท่านเดิน วกกลับเลยนะครับวกกลับเป้าหมายก็บ้านเสาเล้าใหญ่ ในจังหวัดนครพนมของท่านนะครับ ท่าน จาริกธุดงค์จาก นครพนมเลียบ ออกมาทาง จังหวัดบึงกาฬหนองคายเลียบแม่น้ำโขงมาแล้วครับ เลาะขึ้นเหนือ ผ่านสถานที่ต่างๆ ขึ้นเขาลงเนิน และมาสุดที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็วกกลับ มาอำเภอแม่จันแล้ววันนี้ก็เมื่อวานนี้นะครับก็เข้ามาที่อำเภอเมือง โดยจะใช้เส้นทางหลัก หมายเลขหนึ่งนะครับทางหมายเลขหนึ่งก็คือถนนพหลโยธินนะครับ ซึ่งการ เดินกลับของท่านก็ใช้ถนนพหลโยธินเป็นหลักนะครับแต่ว่า ท่านก็อาจจะมี ออกไปนอกเส้นทางบ้างในวัดที่ วัดสำคัญสำคัญเราก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็เลี้ยวเข้ามา หน้าวัดแล้วครับข้ามเลนถนน ข้ามเลนมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ประชาชนมารอเต็มเลยครับ ตลอดแนวเข้าไปในวัดนะครับ ตรงนี้ตรงถนนใหญ่นี้ริมถนนพหลโยธินนี้ก็จะมี ซุ้มประตูหนึ่งซุ้มแล้วก็ด้านในก็จะมีซุ้มหนึ่ง จากตรงนี้ไปก็อีกประมาณ200กว่าเมตร ก็ จะถึง วัดอยู่ด้านในนะครับ ตรงนี้เป็นทางเข้าด้านเข้าวัด วัดลึกเข้าไปข้างในนิดหนึ่งแล้วครับ ประชาชนก็รอตลอดเส้น เดี๋ยวตอนเย็นๆก็6 โมงฝ่าก็จะมีสวดมนต์นะครับหลวงตาท่านก็จะสวดมนต์ ทุกวันทำวัดเย็นนะครับแล้วก็มีประชาชนไป สวดมนต์กับหลวงตา เยอะทุกวันครับ ก็จะมีการตั้งโรงทาน จากชาวบ้านใกล้เคียง ใครที่อยู่ใกล้ๆก็สามารถไปทำบุญ กับหลวงตาได้นะครับไปสวดมนต์กับหลวงตาและตอนเช้าๆนะครับ ก่อน6 โมงหลวงตาท่านก็ จะบิณฑบาตนะครับแล้วก็ หลังจากนั้น7 โมงฝ่าก็จะ ออกจาริกธุดงค์ก็จะเป็นแบบนี้ทุกๆที่นะครับ ซึ่งเส้นทางที่ท่านจาริกธุดงค์กลับไปจังหวัดนครพนมนี้ก็น่าจะเป็นเดือน ท่านเดินนะครับ เชียงราย ระยะทางห่างจากกรุงเทพก็800 กว่ากิโลเมตรนะครับ จากเชียงรายไปนครพนม ก็น่าจะใกล้เคียงกันนะครับ ดูครับ คุณแม่คุณพ่อพา น้องมากราบไหว้ เป็นภาพที่ประทับใจมากครับ นี่ครับ เรา ไม่เคยเจอภาพแบบนี้นานๆเลยนะครับ เป็นภาพที่ประทับใจมากพี่น้องชาวเหนือ เชียงราย และจังหวัดใกล้เคียง ซึ่งในภาคเหนือก็จังหวัดเยอะแล้วก็อำเภอเยอะ ซึ่งใครที่ไม่ได้อยู่ในเส้นทางเนี่ยเขาก็ ขับรถมา ดักรอกราบไหว้บางคนมาถึงรอถึง 3-4 ชั่วโมงเลยนะ เนี่ยนี่นะครับซุ้มประตูวัดสวยมาก วัดสักกวันนะครับ มีประชาชนรอแน่นวัดเลยครับ ดูครับดูครับประชาชนรอแน่นวัดเลย พี่น้องชาวเหนือตื่นตัวกันมากครับ วัด หลายๆวัดที่หลวงตาท่านจำวัดเนี่ยเป็นวัดที่สวยมากนะ ใคร จะมาเที่ยวตามรอยหลวงตาก็เชิญครับ ในทุกๆจังหวัดที่หลวงตาเดินผ่านเป็นสถานที่สวยๆทั้งนั้น พี่น้องประชาชนทุกๆที่ก็น่ารักครับ ดูครับนั่งเข้าแถวกันมีทั้งผู้ปกครองพาลูกๆมา นี่นะครับวัดเนี่ยวัดในนี้นะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ว่า ให้สวมแมสปิดปากเพื่อสุขภาพกันนะครับ ทุกๆที่นะครับแล้วก็ ปัจจัยอย่านำมาถวายหลวงตานะครับ เครื่องหมายใดๆผ้าพันคอหมวก ตาคุด โฉนดที่ดิน ลอตเตอรี่อะไรพวกนี้อย่านำมาให้หลวงตาเหยียบนะครับ จะเป็นบาปนะครับหลวงตาท่านไม่เหยียบให้นะครับหลวงตาท่านไม่มีวัตถุมงคลใดๆทั้งสิ้นนะครับ หวยท่านก็ไม่ให้เลยครับ ส่วน ท่านจะไป แวะพักบ้านใครอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็แล้วแต่ครับ นี่ครับดูประชาชนเลยครับแน่นขนาดวัดเลยครับ ก็ ฝากกดติดตามกันไว้นะครับช่อง Som a2m เราจะนำ ข่าวมาแจ้งให้ทราบนะครับ ว่าหลวงตาท่านจะจำวัดที่ใดแล้วก็เราจะได้ไปทำบุญกันนะครับใครอยู่ใกล้ๆ ก็ขอขอบพระคุณแหล่งข่าวข้อมูลต่างๆจากเจ้าหน้าที่มูลนิธิอาสาสมัคร ประจำท้องถิ่น เพจต่างๆ อย่างทั่วไทยนิวนี่ถ่ายทอดมาตั้งแต่จังหวัดพะเยาก็ถ้าชมสดๆก็ไปชมกันได้ครับ ทั่วไทยนิวหลายๆเพจประจำท้องถิ่นนะครับ ที่ถ่ายทอดกันมาเรื่อยๆมาอย่างทางจังหวัดหนองคายทางนู้นก็มีถ่ายทอดมาเรื่อยๆก็มี เพจสุจินดานั่นก็เคยถ่ายทอดสดมา แล้วก็ตรงนี้ก็ของเชียงรายก็หลายช่องครับก็ ชมกันได้สดๆครับแต่เรา นำเพียงเสนอข่าวนะครับ ตัดเป็นบางช่วงบางตอนมาให้ชม ขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมกันเรื่อยมา สวัสดีครับ